มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ วันที่ สิบหนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ วันที่ สิบหนึ่ง สิงหาชาววันเสาร์ คุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้า ผู้ผ่านประสบการณ์เรื่องการงานมาอย่างช่ำชอง เป็นคนเก่ง คนกล้าหาญ คุณผ่านงานยากมาได้ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ คุณผ่านมาหมดแล้ว ตำแหน่งนี้จึงเป็นของชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนเก่ง ถ้าการเรียนก็เรียนเก่ง ทำงานก็ทำงานเก่ง สอบผ่านมาได้ตลอดอย่างนี้นะคะ นักเรียน นักศึกษา การงานคุณก็มีประสบการณ์ เป็นที่ประจักษ์ วันนี้จึงไม่มีอะไรให้คุณกังวลใจ อยู่ในตำแหน่ง อยู่ในหน้าที่ที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรนะคะ ที่เรามีหน้าที่ของเรา ก็นับว่าชาววันเสาร์ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเยี่ยมยอดเลยค่ะ มาถึงวันที่ สิบสอง ค่ะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า บอกถึงความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ความรู้สึกสิ่งที่คุณทำ คุณก็ยังจะทำสิ่งนี้ต่อไป เพราะคุณยังไม่คิดจะเปลี่ยน มันดีแล้ว แล้วก็ดีอย่างมั่นคง ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย การงานตอนนี้นะคะ ชีวิตคู่ก็มั่นคงค่ะ เหมือนร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา จนถึงวันนี้ประมาณนั้นค่ะ มาถึงวันที่ สิบสาม ได้ไพ่ราชินีสิงโต ไม่ว่าอะไรในวันนี้ ชาววันเสาร์จัดการได้หมด เพราะคุณไม่ใช้อารมณ์ ตอนนี้คุณใช้ความสุขุม รอบคอบ ความอ่อนโยน ไม่วู่วาม ไม่ใจร้อน ไม่มุทะลุดุดัน เรื่องยากๆ คุณก็สามารถทำได้ในวันนี้ เพราะคุณใช้เพียงสติปัญญา ไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชัยชนะจึงเป็นของชาววันเสาร์ การใช้สติปัญญา ไม่ใช้กำลัง ไม่ใช้อารมณ์ ปัญหาต่างๆของคุณจากใหญ่ก็เลยกลายเป็นเล็กนะคะ มาถึงวันที่สิบสี่ค่ะ ชาววันเสาร์ ไพ่สองไม้เท้า การงานของคุณยังมี อนาคตอีกยาวไกล หุ้นส่วนคู่ค้า บริษัทที่คุณทำด้วย หรือว่าหุ้นส่วนที่คุณทำด้วย ก็เจริญก้าวหน้าต่อไป มีการสนับสนุนคุณด้วยดีอย่างนี้นะคะ มีผู้ช่วยที่ดี มีลูกน้องที่ดี นับว่าดีมากๆเลยค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคมชาววันเสาร์ คุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้า ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยความบากบั่นภาคเพียร ด้วยตัวคุณเองที่เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีที่ดี เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบทำสิ่งอะไรที่เป็นความเจริญก้าวหน้า สร้างมิตรมากกว่าที่จะสร้างศัตรูค่ะ การงานเด่นจะเป็นงานที่เคลื่อนที่ ธุรกิจขนส่งงานทัวร์ ธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องยนต์ รถยนต์อย่างนี้นะคะ เรียกว่าวันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ การเดินทางเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ไปถึงเป้าหมาย ไปถึงจุดหมายด้วยดีนะคะ พลังงานดีๆทั้งนั้นเลยของชาววันเสาร์ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ แม่หมอขอขอบคุณ ผู้เข้ามาชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ